สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หวานจะออกไปหาซื้อของ ของอ่าพวกผักนะคะ แต่ว่าแต่ละอย่างมันก็จะอยู่คนละที่นะคะทุกคนนี่แหละค่ะอยู่เมืองนอกมันก็ไม่ง่ายตรงหาซื้อของนะคะ อย่างที่หวานอยู่ขับรถไปร้านเอเชียนะคะ ก็ไปกลับก็ตั้งสองชั่วโมงนะคะทุกคนแต่ก็ช่วงโควิดก็คือช่วงนี้ก็คือพักก่อนนะคะเราแต่ว่าเราจะไปหาซื้อของอ่า ผักผักชีผักอ่า อะไรอ่ะ เขาเรียกผักอะไร <laughs> ผักชีฝรั่งเออนั่นแหละค่ะแต่ว่ามันก็อยู่คนละช็อปกันนะคะของที่เราต้องการค่ะไปกันเลยค่ะทุกคน วันนี้อากาศไม่ดีเลยค่ะทุกคนฝนตกค่ะวันนี้ลบสององศาค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้ก็มาถึงร้านแรกแล้วนะคะที่เราจะไปซื้อ ค่ะ ซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้าน พวกเราก็มีนะคะแต่ว่าเป็นพวกผักที่หวานต้องการมันมันไม่มีนะคะก็เลยต้องขับรถออกมาซื้อ ก็ขับรถมาถึงนี้ก็ประมาณ สิบห้านาทีนะคะทุกคนค่ะลงไปซื้อกันเลยค่ะ ค่ะทุกคนนี่คือของที่หวานซื้อมาจากร้านที่หนึ่งนะคะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ ค่ะทุกคนซื้อของร้านที่หนึ่งเสร็จแล้วนะคะ ก็ได้ผักอย่างที่เห็นนะคะ เดี๋ยวหวานจะพาเพื่อนๆไปซื้อผักต่อ ไปซื้อพริกต่ออีกร้านที่สองนะคะ แต่เราต้องขับรถไปประมาณสิบห้านาทีค่ะทุกคนไปกันเลยค่ะ ค่ะเราจะมาซื้อผักผลไม้ที่ร้านขวามือตรงนี้นะคะทุกคน ค่ะทุกคนตอนนี้หวานก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ค่ะกว่าจะไปตะเวนหาซื้อของที่เราอยากได้ก็วันนี้ไปสามซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะอ๋อไม่ใช่ซูเปอร์มาร์เก็ตไปเอ่อ หนึ่งซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็สองสอง shop นะคะ ค่ะทุกคนก็คืออย่างว่าละค่ะอยู่ที่นี่มันไม่ได้มีของหาง่ายเหมือนบ้านเรานะคะ ค่ะผักบ้านเราอร่อยที่สุดค่ะทุกคนค่ะไปดูกันเลยค่ะว่าหวานได้อะไรมาบ้างค่ะค่ะนี่ก็เป็นพริกนะคะทุกคนถุงนี้ก็หนึ่งยูโรค่ะก็ประมาณ สามสิบหกบาท แล้วก็กระเทียมค่ะ แล้วก็ได้ ผักชีฝรั่งค่ะอันนี้แหละค่ะหา ซื้อยากหน่อยนะคะบางทีก็ไม่ค่อยมีค่ะตามซูเปอร์มาร์เก็ตนี่คือไม่มีเลยนะคะทุกคนมีก็จะเป็นเหมือนแบบใบเล็กๆอะค่ะก็ไม่ค่อยหอม ค่ะแล้วก็ผักชีลาวบ้านเรานะคะ แล้วก็ นี่เลยค่ะพริก พริกเอ่อพริกเผ็ดนะคะก็หาซื้อยากค่ะทุกคน ตามซูเปอร์มาร์เก็ต ไม่มีนะคะมีแต่พวก ปาปริก้าค่ะเขาเรียกอะไรอะ พริกหยวก ค่ะ แล้วก็ ตะไคร้ค่ะ แล้วก็ได้ มะเดื่อค่ะ ลูกมะเดื่อใช่ไหมคะทุกคน ลูกลูกเดียวนะคะก็ตกประมาณสี่สิบบาทค่ะ ลูกเล็กๆแค่นี้ค่ะ ซื้อมาสองลูกจ้ะ แล้วก็นี่ค่ะขาดไม่ได้เลยมาม่านะคะ มาม่าต่างๆแล้วก็ช็อกโกแลตค่ะ ช็อกโกแลต แล้วก็ลูกพลับ คากิ ค่ะทุกคนแล้วก็บลูเบอร์รี่หนึ่งแพ็ค แล้วก็มีมาม่าอีก ค่ะแล้วก็ ขนมปังแผ่นใหญ่ ซื้อมาจากช็อปตุรกีนะคะทุกคน นี่ค่ะ ค่ะ อยู่เมืองนอกมันก็ไม่ได้ง่ายเหมือนบ้านเรานะคะทุกคน จะหาซื้อของก็ต้องออกไปซื้ออ่า ก็ถ้าอยู่ไกลเมืองก็ต้องขับรถออกไปนะคะทุกคน ก็จะไม่ค่อยมี หาซื้อง่ายเหมือนบ้านเราเนาะ บ้านเราตามร้านค้าอะไรอย่างเงี้ยก็หาซื้อได้ง่ายๆค่ะ แต่ว่าอยู่เมืองนอกนี่ก็ต้องทำใจค่ะ มาแล้วก็ต้องสู้ๆค่ะทุกคน เป็นกำลังใจให้นะคะ ค่ะ ก็ ไม่ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากเกินความสามารถของเรา ทุกคนนี่ก็เป็นของทั้งหมดที่หวานไปซื้อมาวันนี้นะคะ ค่ะ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้หวานด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย